เชี่ย กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย
สภาพกูไม่น่ารอดกว่ามึงอีกเนี่ย
เอ็งรอดได้เพราะข้า
เฮ้ย ใครเนี่ย
กูนั่งข้างมึงทุกวันมึงยังจำกูไม่ได้
มึงย่าบาหยัน
นี่ย่านาง
มึงย่าบาหยัน
ยันพ่อง
แม่ย่านางโชว์พิสูจน์ไหนเป็นแม่ย่านางจริงพิสูจน์เลย เฮ้ยนส5468กรุงเทพมหานคร เฮ้ย วัยรุ่นก่อการรัก นั่น สติ๊กเกอร์หลังรถโอ้โหเป๊ะเลยวัดจะปะทะหายศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์โอ้ย
นี่ ทีหลังจะติดติ๊กเกอร์อะไรนึกถึงกูด้วย
ครับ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  ใครอะมาด้วยกันเหรอ
ฤาษีไง ตัวจริงนะจ๊ะ
พิสูจน์สิ
มึงเช็คดู การชนรถของมึงนะยังอยู่ที่ขากูอยู่เลยเนี่ย
โอ้ย องค์หน้ารถโอ้ยคุ้มแล้วเช่าเข้ามา โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ ผ้ายันจริงๆด้วย
ถ้าไม่มีกูนะประตูหน้าต่างกระจกมองข้างกระทะล้อหม้อน้ำมึงเนี่ยแย่กว่านี้
ไม่มีพวกกูมึงตายห่าแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห โอ้ อ้าวแล้ว นี่ใครครับเนี่ย
ก็ประหลัดขิกไงเพื่อน
ทำไมประหลัดขิกเป็นผู้หญิงอะ
ยุคนี้มัน gender fluid เว้ยเป็นพวก toxic masculinity เหรอ
ผมแฮชแท็กเพศเท่าเทียม
คือนายคิดว่าเราขลังแล้วจะขับไงก็ได้เหรอ ผ้าเบรกนายอะไหม้แล้วนะเพื่อนดูแลรถหน่อย
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ปกปักรักษาคุ้มครองอ้าวแล้วไอ้เหล็กไหลผมไม่มาด้วยเหรอ
เหล็กไหลของมึง ปลอม
นี่ถอดไปถึงวรจักรเลยนะเนี่ยเขาบอกเนื้อแท้เกรด A 89 บาทเขาให้มา
89 บาทซื้อที่อะไรได้วะ
อยู่กันครบเลยนะครับเนี่ย
มึงไม่เกี่ยว
เออใช่สิบูลลี่กันกูมันก็แค่ดอกไม้20 บาท
เคสนี้พวกเราทุกคนทำได้ดีมาก ลูกช้างของเราปลอดภัย Good job Excellence ขอขอบคุณสิ่ง